กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำโดยนาวาอากาศเอกยุทธศาสตร์ธรรมเดชศักดิ์ ผู้บังคับการหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานจำนวน 25 นาย ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ครูและนักเรียนจำนวน 30 คน จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนบ้านโตก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 ซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการทหารพันธุ์ดี โดยร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดห้องสมุดโรงเรียน จัดเรียงหนังสือให้เป็นหมวดหมู่และทำความสะอาดชั้นวาง ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความสะอาดสวยงาม และเพื่อเป็นแหล่งความรู้ พร้อมทั้งร่วมกันปรับภูมิทัศน์สนามเด็กเล่น ให้เกิดความปลอดภัย และพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านโตก ตามโครงการบ้านวัดโรงเรียน บวร ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประชาชน และส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน